สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ Pa Duern ก็พามาเที่ยวปราสาทแห่งหนึ่งนะคะแต่ Pa Duern จะไม่พาเข้าไปข้างในปราสาทเนาะแต่ Pa Duern จะ อยู่แค่ข้างนอกอยู่ราวๆสวน เขาเรียกสวนอะไรอุทยานเนาะอุทยานของปราสาทเท่านั้น Pa Duern จะพาไปดู ที่รอบๆว่าในอุทยานแห่งนี้เขามีอะไรกันบ้างนะคะแล้วตาม Pa Duern ไปเลยนะคะ Pa Duern จะพาไปดูว่าในอุทยานและก็ประติมากรรมรูปปั้นเขามีอะไรกันบ้างเนาะเขามีประติมากรรมอะไรรูปปั้นอะไรสวยๆแล้วมีอะไรบ้างที่ซุกซ่อนในความงามอยู่ใน สวนอุทยานแห่งนี้เนาะ Pa Duern จะพาไปดูนะคะตาม Pa Duern ไปเลยนะคะเราจะไปดูกันนะคะไปข้างในเนาะไปเลยค่ะตาม Pa Duern ไปเลยค่ะ
ตอนนี้ Pa Duern ยังอยู่ข้างนอกอุทยานอยู่นะคะยังไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ Pa Duern อยากจะให้ดูประติมากรรมรูปปั้น ก่อนนะคะว่า เขาสวยแค่ไหนดูสิคะแต่ละแบบแต่ละสไตล์ของเขาสวยมากๆเลยค่ะดูสิคะตั้งเรียงรายกันยืนเด่นให้เราได้ดูได้เห็นเลยนะคะดูสิคะ
นะคะตรงที่ Pa Duern ยืนอยู่เนี่ยก็เป็นสวนกุหลาบนะคะเป็นอุทยานแห่งกุหลาบเนาะกุหลาบนานาพันธุ์เขาก็เอามาปลูกไว้นะคะตรงนี้เยอะเลยเนาะดูสิคะนะอันนี้สีแดงเนาะแล้วก็ตรงข้างหลัง Pa Duern นี่ก็เป็นสีขาวข้างหลัง Pa Duern อะข้างหลังโน้นอะก็เป็นอุทยานของดอกกุหลาบทั้งนั้นเลยนะคะไปนะคะเดี๋ยว Pa Duern จะพาไปดูเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอุทยานกุหลาบนะคะ กุหลาบนานาพันธุ์เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกสีแดงเนาะเป็นกุหลาบพวงค่ะดูสิคะ โอ้ย เราจะเข้าไปในอุทยานใหญ่ข้างในเลยเนาะอาจจะได้ดูว่าดอกไม้อะสวยงามแค่ไหนนะคะ และประติมากรรมมีอะไรบ้างให้เราได้ดูกันเนาะ
ตอนนี้ Pa Duern ก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะดูสิคะคนเยอะมากเลยนะคะ Pa Duern ขอเบลอหน้าไว้ก่อนนะคะเพราะคนเขาเดินสวนมาเยอะเลยค่ะจึงจำเป็นต้องเบลอหน้าผู้คนไว้ก่อนเนาะ ดูสิคะ ในสวนอุทยานแห่งนี้ก็มีผู้คนมาเที่ยวกันมากมายเลยนะคะ Pa Duern ต้องคอยหลบกล้องอยู่ตลอดเวลาเลยบางครั้งก็หลบไม่ได้เนาะ ดูสิคะเข้าไปข้างในด้วยกันนะคะเราเข้าไปข้างในด้วยกันเลยเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดินเข้ามาแล้วดูสิคะกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะเราจะไปดูประติมากรรมกันนะคะว่าแต่ละรูปปั้นแต่ละสไตล์แต่ละแบบของเขานั้นเป็นยังไงกันบ้างมีกี่แบบให้เราได้ดูและได้เห็นกันนะคะ ดูสิคะ ที่เรามองเห็นไกลๆขาวๆโน้นเป็นน้ำพุนะคะข้างในนั้นเป็นน้ำพุค่ะแล้วก็เปิดไว้อยู่ตลอดเวลานะคะแต่ก็จะปิดพักบ้างเป็นเวลาเนาะ มองเข้าไปข้างในโน้นเราจะเห็นวังอีกแห่งหนึ่งนะคะดูสิคะสวนอุทยานแห่งนี้กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะปลูกดอกไม้และต้นไม้ไว้เรียงรายไปหมดเลยจ้าและประติมากรรมก็ประดับเอาไว้ทุกที่เลยนะคะทุกที่ที่เราเดินไปจะมีประติมากรรมทุกๆแบบทุกสไตล์จะเป็นแบบว่าแบบต้นไม้หรือว่าเป็นแบบตุ๊กตาหรือว่าเป็นแบบนักรบในสมัยก่อนก็มีเยอะเลยนะคะอันนี้คือราชวังค่ะป้าเดือนหันกลับมาถ่ายราชวังนะคะข้างในไม่ได้ไปดูนะคะเราไม่ได้ไปดูข้างในกันวันนี้เราอยู่ข้างนอกกันเนาะ เพราะว่าวันนี้สงสัยเขาไม่เปิดนะคะเขาให้ดูแต่อุทยาน กันเท่านั้นเนาะ ป้าเดือนดูสิคะอุทยานแห่งนี้พอเรามองเข้าไปข้างในนะคะเราจะมองเห็นเลยราชวังเต็มหลังเลยนะคะ ดูสิคะกว้างใหญ่มากๆเลยแล้วก็สวยด้วยนะคะราชวังแห่งนี้เนาะเพราะว่าป้าเดือนเข้ามาเนี่ยเสียค่าผ่านประตูเข้ามานะคะ2คน7ยูโรค่ะคนละ100กว่าบาทเนาะ เพราะเขาต้องเสียค่าบูรณะอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะว่าเราจึงต้องเสียค่าผ่านประตูเข้ามาชมกันเนาะดูสิคะ ปลูกหญ้าไว้เขียวขจีไปหมดเลยค่ะสวยไปหมดเลยสวนดอกไม้หรือว่าจะเป็นสวน ทางเดินสวนประติมากรรมทุกอย่างเลยจ้า
ดูสิคะ ประติมากรรมของเขาสวยมากๆเลยนะคะ รูปปั้นแต่ละรูป ทำให้เราทึ่งในของคนสมัยก่อนเนาะว่าเขาปั้นออกมาได้สวยมากๆเลย ในอุทยานแห่งนี้ก็มีทั้งสวนเดินเล่นแล้วก็สวน ดอกไม้นะคะ เราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเนาะเดินเข้าไปทุกที่เลยนะคะดูสิคะสวนดอกไม้ก็มีให้เราได้ชมกันเนาะ ข้างในโน้นนะมี อุทยานเล็กๆอยู่ไม่เล็กนะคะใหญ่มากๆเลยมีน้ำพุด้วยเราจะเดินไปกันค่ะไปค่ะตามมาเดินไปเลยเนาะ